ทุกคนเคยรู้จักโรคนี้กันไหมคะ การเป็นอัมพาตครึ่งหน้าค่ะทุกคน
มีหลาย ๆ คนที่เป็นเหมือนน้ำมนต์ โรคเนี้ยคุณตื่นนอนมาอยู่ดี ๆ คุณจะเป็นอัมพาต คุณเป็นได้เลย วันค่ะ ปวดตรงช่วงกระบอกหูตรงเนี้ยค่ะ มาประมาณ สอง วัน แต่ว่า แล้วคือตามันก็กระตุกด้านซ้าย แต่ว่าตอนแรกอะในใจเราก็คิดว่าขวาร้ายซ้ายดีอะเนาะ ตากระตุกด้านซ้ายเราต้องมีอะไรดี
อือฮึ
ๆ เข้ามาในชีวิตแน่ ๆ เลย
อือฮึ
เราก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรกับมันค่ะ แต่พอหลับไปเนี่ย อีกวันหนึ่งตื่นมา มันก็เกิดเหตุการณ์นี้เลยค่ะ คืออยู่ดี ๆ หน้าก็เป็นอัมพาตเลย พอหลับไปตื่นมา ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะไม่รู้ว่าเป็น อัมพาตค่ะ แต่ว่าน้ำมนต์อะไปแปรงฟัน แล้วน้ำมันไหลออกจากปาก ก็เลย อะ เริ่มรู้สึกแล้ว แล้วหน้ามันก็ตึง ๆ แต่ลิ้นเราอะค่ะ จากที่เราเป็นคนที่พูดชัด อยู่ดี ๆ ลิ้น มัน มันก็ขยับไม่ได้ อย่าง อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะว่า จะเห็นว่าพูดไม่ชัด อยู่ดี ๆ ลิ้นมันก็ขยับไม่ได้ ก็เลย อะ เราไม่ปกติแล้ว ก็เลยแบบส่องกระจก
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าแบบ เออ หน้าเราอะมันขยับไม่ได้ไปครึ่งหน้า ตอนแรกช็อกเลยค่ะ คือ คือพอหน้ามันขยับไม่ได้ ก็พอจะรู้ตัวแล้วล่ะว่าเราเป็น คงเป็นอัมพาต หรือว่ามันต้องเป็นอะไรผิดปกติแน่ ๆ แต่ แต่เรายอมรับตรง ๆ ว่าเราช็อกไปเลยค่ะ เพราะจริง ๆ เราเป็นคนที่หวงหน้าตาเรามากนะคะ พอมันเป็นแล้วแบบมัน มันเกิดอาการช็อกค่ะ แต่ว่าน้ำมนต์ก็โทรหาแม่ก่อนว่า "แม่หนูเป็นแบบนี้นะ" อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็แนะนำโรงพยาบาลมา เป็นโรงพยาบาลโรคประสาท นะคะ แต่พอเข้าพบหมอแล้วก็ เราเข้าใจคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกว่า ณ ตอนนี้คนเขาเป็นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไทยเราอะ ณ ตอนนี้สถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันทำให้คนไทยเราเครียดค่ะ คุณหมอเลยบอกว่า "มันไม่ใช่โรคที่อันตรายนะ ไม่ใช่โรคที่ถึง ช ถึงชีวิต แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา" อืม
อืม
แต่โรคเนี้ยค่ะ มัน มันถูกกับความเครียดค่ะ ถ้าเรายิ่งเครียดเราจะยิ่งไม่หาย เพราะฉะนั้น
อือฮึ
การที่เราไม่เครียด หรือเราคิดบวก หรือเราแบบปล่อยมันรักษา รักษาไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราดีขึ้น จากที่คุณหมอบอกน้ำมนต์มานะคะ
อืม
คุณหมอบอกว่า อาการมันจะค่อยๆแย่ลงภายในสิบวันนี้ค่ะ คือวันนี้น้ำมนต์วันที่ห้านะคะ คือวันแรกอะน้ำมนต์ก็ไม่ได้เบี้ยวหนักขนาดนี้ แต่ว่าพอหลังจากวันที่สี่วันที่ห้าช่วงเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเบี้ยวหนักหนักกว่าเดิมหน่อย แต่คุณหมอบอกว่าอาการมันจะหนักประมาณสิบวัน แล้วหลังจากสิบวันเนี่ยเราจะ recover ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าโอกาสที่จะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไหมคุณหมอบอกว่ามี แต่ว่าคุณหมอให้เผื่อใจเอาไว้ว่ามันอาจจะ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อย แต่ว่าให้เผื่อใจไว้หน่อย คุณหมอบอกว่าณตอนนี้ยังไม่ทำอะไร แต่ว่าหลังจากนี้ สิบสี่ วัน เดี๋ยวมาดูว่าเส้นประสาทเราอะลดบวมไหม หายอักเสบไหม ถ้ามันดีขึ้นเราตอบสนองกับยา เราก็จะได้แบบกระตุ้นไฟฟ้าต่อไป หรือว่าฝังเข็มต่อไปในทางรักษาที่เป็นกายภาพบำบัดมากขึ้นนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ยาปฏิชีวนะอย่างเดียว แบบเขาบอกว่าถ้าโชคดีนะคะ ก็สองอาทิตย์หาย แต่ถ้าถ้านานหน่อยก็อาจจะสามเดือนถึงหกเดือน
อือฮึ
แล้วแต่ว่าร่างกายเราจะสามารถ recovery ร่างกายเราได้ขนาดไหน
แล้วแล้วทีนี้พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันกระทบต่อการทำงานณตอนนี้ไหมคะ
ตอนนี้กระทบมากเลยค่ะ เนื่องจากน้ำมนต์ คือน้ำมนต์ส่วนตัวน้ำมนต์เป็นช่างทำผมใช่ไหมคะ คือน้ำมนต์ต้องใช้สายตาเนี่ยแหละค่ะ แล้วน้ำมนต์เจอไฟสตูหนักมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกระพริบตาไม่ได้ค่ะ แล้วก็ปลายมือมันอะชา ค่ะ ปลายมือมันจะจั๊กจี้ตลอดเวลา มันเหมือนเหน็บชานะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องเลื่อนงานทำผมออกไปก่อน
ตอนนี้ก็คือชาชาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มือชาค่ะ จะเป็นที่ปลายมืออะค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้เป็นเป็นที่หน้าข้างซ้ายแล้วก็ปลายมือในส่วนของตัวอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ปลายมือ
ตัวแล้วมีสิมี
ใช่ ตรงช่วงนี้ก็จะ
เป็นชา
เมื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปลายมือจะชาค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถ้างานไหนที่มันออกไปแค่ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมง เพราะว่าค่ารักษามันต้องมีนะคะ ถ้า ถ้าไม่ทำงานมันก็ไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนมากายภาพบำบัดเนาะ ก็เลยต้องแบบยังไปทำงานอยู่บ้าง เพื่อแบบ เออ เอาตังค์มาแบบสำรองกายภาพบำบัดอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนเนี้ยน้ำมนต์ไม่สามารถกระพริบตาด้านนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อมันมันมันก็มันกระพริบไม่ได้เลยเหรอ
คือเวลาหน้าเราเป็นอัมพาตครึ่งหน้า ใช่ค่ะ ตาเราจะลืมตลอดเวลาค่ะ แล้วพอเราเจอแสงหรืออะไรอย่างงี้นะคะ มันจะไม่สามารถตัดแสงได้ แล้วทำให้น้ำตาเราไหลตลอดเวลาค่ะ
ทุกคนดูนี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าตาน้ำมนต์อ่ะมันจะกระพริบได้แค่ข้างเดียว พอตาเรากระพริบได้ข้างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ตาเราไม่สามารถจะตัดแสงได้เลยค่ะทุกคน พอมันตัดแสงไม่ได้มันก็ทำให้ตาเราแห้งค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการที่เราเจ็บตา คือถ้าเราไม่ปิดตาไว้อย่างเงี้ยค่ะ พอเราเจ็บตาอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาในการที่ถ้าเรารักษาอัมพาตเสร็จแล้ว เราต้องรักษาม่านตาต่อ
เลย
จริง ๆ คุณหมอบอกว่าเป็นได้หมดค่ะ เป็นได้ทุกวัยเลย มันเป็นอาการที่อยู่ดี ๆ จะเกิดก็เกิด โดยที่ทางการแพทย์ยังหาสาเหตุปัจจัยหลักของมันไม่ได้นะคะว่า สาเหตุจริง ๆ มันเกิดจากอะไร ทุกอย่างเป็นปัจจัยในการเกิดได้หมด แต่ยังไม่มีสาเหตุหลักว่าโรคนี้เกิดจากอะไร
อ๋อ
คือความพักผ่อนน้อย ภูมิตก ติดเชื้อไวรัส หรืออะไร เป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้หมด คือตอนแรก ตอนแรกน้ำมนต์ต้องพูดก่อนว่าวันแรกที่เป็นน้ำมนต์ไม่กล้าส่องกระจกค่ะ เพราะน้ำมนต์กลัว กลัวทุกอย่าง กลัวว่าเราจะไม่มีงานแล้ว กลัวว่าหน้าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ กลัวทุกอย่าง แต่พอ
ค่ะ
พอมันเป็นแล้ว แล้วพอเรา เราตั้งสติได้อะค่ะ
อือฮึ
พอมีกำลังใจเยอะ เราตั้งสติได้ เราก็คิดว่า เฮ้ย เราเป็นแล้วอะ เราเลือกที่จะไม่เป็นไม่ได้ แต่พอเป็นแล้วอะ เราต้องอยู่กับมันยังไงให้ได้ แล้วเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นแล้ว
อือฮึ
ถ้าเราไม่มีความสุข เราก็จะไม่รักษา ไม่สามารถรักษาให้มันหายได้ เพราะฉะนั้นวันแรกอะ มันเอาตรงๆค่ะ มันช็อก ทุกอย่างมันเกิดมากะทันหันเนาะ เพราะเราไม่เคย เราไม่เคยหน้าเบี้ยวมาก่อน เราไม่เคยเป็นอัมพาตมาก่อน แต่พอมันเป็นแล้วอะ น้ำมนต์ก็คิดว่าไม่เป็นไร เป็นก็เป็น เป็นแล้วก็ต้องรักษาได้ มันก็ต้องสู้กับมัน
ค่ะ
คืออย่างน้อยเราไม่มีหน้าในการที่เราถ่ายรีวิวแล้วหรืออะไร แต่เรายังมีมือที่เรายังทำผมได้ เรายังทำงานทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คือเรา เราต้องไปต่อให้ได้อะค่ะ ในความคิดณตอนนั้นนะคะ ที่สามารถ healing ตัวเองกลับมาได้ขนาดนี้ คืออยาก อยากจะบอกอย่างนึงค่ะ บอกว่าเรื่องราวที่เกิดมาในชีวิตของคนเราทุกคนนะคะ มันเป็นเรื่องราวดีๆหมด
อือฮึ
อยู่ที่ว่าไม่ว่ามันเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีเนี่ย อยู่ที่ว่าเราจะมองมันในมุมไหน ถ้ามันเกิดเรื่องร้ายมา แต่เราสามารถผ่านมันไปได้ แล้วมองกลับมา แล้วเราพลิกโอกาสให้มันเป็นเรื่องราวดีๆของชีวิตตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปมากๆเลยค่ะ อย่าเอาเรื่องร้ายๆเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในชีวิตเรา ให้เราไม่สามารถแบบดำเนินหน้าชีวิตต่อไปได้ คนทุกคนแบบให้มันคิดว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นมาดีกว่า อืมในความคิดน้ำมนต์นะ
เออ
<chuckles>